คนนั้นรับได้ก็เอาไปเลยฟิว ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในอะไรคะหน้ากากสไปเดอร์แมนไปเลย น้องสิริตอบ
สีชมพูค่ะ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
เฮ้ยวันนี้เราวันนี้ วันเด็ก เราจะได้ของขวัญเด็ก
วันนี้วันเด็กเราจะไปล่าของขวัญที่ไหนกันดีล่ะพวกเรา
อ๋อไม่ต้องไปไหนหรอกเนี่ยแกเปิดโทรทัศน์เขาอะ มีแจกออนไลน์ แจกของขวัญวันเด็กออนไลน์ แล้วเราจะรับของขวัญได้ไงล่ะ อ๋อ เขาอะ เขาส่งข้ามทีวีมาให้เราไง ฮะเป็นไปได้ไงอ่ะ อ้าวเป็นไปได้สิพวกนายอ่ะรอดู
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันเด็กนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวนะคะไม่ต้องเดินมานะคะเพียงแค่เปิดทีวีช่องนี้เลยค่ะ และเราก็จะมีของขวัญออนไลน์ให้เด็กๆกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะของขวัญเยอะแยะมากเลยค่ะ นี่เลยเรามาดูเลยนะคะของขวัญเยอะแยะมากเลยค่ะ นี่เลยหน้ากากสไปเดอร์แมน ทาเด สไปเดอร์แมนภาคใหม่มานะคะ แล้วก็นี่เลยหน้ากากสควิดเกมสี่เหลี่ยมกับวงกลม ก็ นี่ธานอสหน้ากากธานอส ยังไงมีไฟด้วยอยากได้แล้วใช่ไหมล่ะ อยากได้แล้วเดี๋ยวทักเข้ามานะ โอ้ นี่เลยฮัลโหล เห็นไหม ชอบแล้วใช่ไหมล่ะ ตอบคำถามน้องพี่ไทยค่ะ โอเค อ๋อ แล้วน้องคนไหนอยากได้ รถไฟ รถไฟ ก็ จระเข้โอ้โห ของขวัญวันนี้ของเราได้สนับสนุนมาเยอะมากเลยนะคะนี่เลย Pop It Pop It มีต้อง3อันเลยนะ อยากได้กันหรือเปล่า ขนมหิวแล้วใช่ไหม หิวหรือยัง โอเคเสียงดังมากๆเลย เราจะมาเริ่มเล่นเกมกันแล้วนะ เอางี้เลยนะ ก่อนที่จะเริ่มงานนะต้องเต้นให้ดูก่อนถ้าเต้นคนไหนเต้นสวยนะคนนั้นก็จะได้ ไปเลยชื่ออะไรก่อนเนี่ย
ต้นน้ำต้นน้ำ
น้องต้นน้ำ ก็ น้องข้าวหอม แล้วก็ น้องซิริ มันชื่อเก๋ขนาดนี้เนี่ยแล้วก็น้องออโต้ งั้นในเมื่อรู้จักแล้วใช่ไหมว่า ใครชื่ออะไรบ้างแล้วงั้นก็จะมาเล่นเกมกันแล้วนะ เต้นเลย เก่งเลยอ่ะ
เสียงชัด
คนไหนเนี่ย เสียงชัด นี่เลยนี่เลยคนนี้เลยใส่เสื้อสไปเดอร์แมนเต้นดีแต่ว่า
น้องหอม
คนนั้นดีกว่า
เด็กหญิง
ชื่อออโต้ใช่ไหมเนี่ย ออโต้เอาไปเลยรางวัล เดินมารับสิครับ เดินมา เอาไปเลย มาเลยหยิบเลยหยิบเลยมาหยิบ เอาไปเลย คนไหน ฟันมีสีเงินคนนั้นก็จะได้หน้ากากสไปเดอร์แมน ฟันมีสีเงินได้ไงจะมีใครได้หรือเปล่าเนี่ยไม่มีใครมีฟันสีเงินแน่ๆเลยไหนลองอ้าปากสิ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมีฟันสีเงินสองคนเลยอะ เอาอย่างนี้ ถ้า น้องคนไหนฟันสีเงินแล้วฟันหล่อด้วยเอาไปเลย น้องต้นน้ำเอาไปเลยโอ้โหได้หน้ากากสไปเดอร์แมนไปเลย วัน อังคารสีอะไรคะ น้องสิริตอบ
สีชมพูค่ะ
ถูกต้องเลยมารับรางวัล เอาเป็นอะไรดีคะเลือกเลยค่ะ โอ้อยากได้ Pop It ผีเสื้ออ๋อเอาไปเลย ให้แฮมเบอร์เกอร์ไปเลย2 อันเลย
ซิริ เขาเรียกแล้วไปเอาสิซิริ
หมดเวลาแล้วนะคะ เอาไปเลยค่ะ เก่งมาก ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในอะไรคะ
ขอไข่อยู่ในลาวค่ะ
น้องข้าวหอม ตอบถูกเลยค่ะ น้องข้าวหอมอยากได้อะไรเอ่ย
อยากได้รถไฟค่ะ
รถไฟ อ๋อทีนี้นี่เลยน้องข้าวหอม
โหเธอได้รถไฟวันเดียวเลย
สไปเดอร์แมนอะไร
สีแดง
ต้องเก่งมากเลยต้องรับรางวัลไปเลยขนมกินทั้งปี นี มีรางวัลของเรา
ได้กระเป๋าแล้ว
ต่อไปเล่นเกมอะไรดีนะ ทีนี้จะถามว่า ต้นน้ำชอบช่องอะไร
สามหมูซ่าครับ
ตอบดังๆเลยนะ
สามหมูซ่า
สามหมูซ่า ช่องนี้ก็ชอบเหมือนกันช่องสามหมูซ่า channel ให้หมดเลย
โหเอาซะเจ็บเลยผ่านหน้าจอเนี่ย
เดอะฮักอยากไปอยู่กับใคร เดอะฮักก็ คนนั้นรับได้ก็เอาไปเลยฟิว
ฟ้องแม่แน่ไม่แบ่งกันเลย
ฉันไวกว่า
เธอเป็นไรเธอไม่ต้องเสียใจให้ต้นน้ำเขาไปเถอะ เธอ ไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านเราแล้ว
น้องๆคนไหนชอบไปทะเลบ้าง
หนู
ต้นน้ำกับข้าวหอมชอบไปทะเล เลย วิว รางวัลหมดแล้วนะคะ
โหเราได้ของเล่นเยอะจังเลยเนี่ย ได้แต่ขนมอ่ะไม่เห็นได้ของเล่นเลย นั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแบ่ง ให้
วันนี้เป็นวันเด็กออนไลน์แบบที่ไม่เคยจัดมาก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอให้เด็กๆมีความสุขนะคะ